เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็น่าตื่นเต้นครับกับเป็นการ
เธอ นักข่าวมาเยอะมากเลยอะ
รวมตัวของ ศิลปินน้องเน็กนฤพลครับจากแกรมมี่โกลด์ครับ
เน็กค่ะ
แล้วก็
แกมิโก
น้องเบลนิภาดาจากแกรมมี่โกลด์ครับ
เบลนิพาดาแกมิโกค่ะ
แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคร
อุ้ยพระแรงค่ะ
ั บ
อุ้ยทำไมวันนี้พ่อพูดพอจัง
แล้วก็ อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง
ออมแอมพี่ออมแอม
แล้วก็พี่อ๊อฟสุรพลครับ แล้วตอนนี้มีพี่การทัศนะพลัง
เธอแต่ละคนฉันรักหมดเลยอะพี่การ
นะครับแล้วก็ที่มาวันนี้มีน้องน้ำแข็งทิพวรรณ
น้ำแข็งทิพวรรณ
แล้วก็ศิลปินหลายๆคนศิลปินดาราหลายๆคนที่ไม่ว่างวันนี้ครับ
เธอนี่คือพลิกวงการหมอลำแล้วนะ
เราก็จะมา fitting อีกวันที่ 28 ก็มีพี่ตูมตามยุทธนา
ตูมตามยุทธนา
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ว้ายพี่บี
ครับแล้วก็ดาราอีกหลายๆคน
ขนลุกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเตรียมเลยค่ะ หมอลำคายอ้อพ่อโจควักเงินเองแล้วค่ะตอนนี้
ผมว่าเป็น ผมมีโอกาสทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็คืออยาก
อยากให้ดูค่ะ
พี่น้องติดตามหลายๆหรือคนหูจักหลายๆ
พ่อดูตื่นเต้นอะ เขาตื่นเต้นกับสิ่งนี้จริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีบทบาทที่ character ตรงกับศิลปินคน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังมีหนังค่ะใครเผื่อใครไม่รู้ นี่กำลังเปิดกล้องค่ะกำลังถ่ายโปสเตอร์ป้ายยาค่ะพี่ๆ
ครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ
เปิดใจเรื่องคายอ้อ
คือ ผมได้ตัดสินใจทำเรื่องนี้ก็คือ
คายอ้อ
ที่เป็นอีกหนึ่งมิติบริบทของ
อีกหนึ่งมิติค่ะพี่
คนอีสานที่มีความเชื่อ
อ่า
นะครับกับสิ่งที่กราบไหว้เคารพบูชาของเหล่าศิลปิน
ค่ะพ่อ
นะครับไม่ใช่ตั้งแต่เฉพาะหมอลำใหญ่เท่านั้นก็จะมีหมอลำซิ่งหมอลำกลอนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หลายๆอาชีพ
อ๋อ หมอลำซิ่งหมอลำกรด้วยค่ะพ่อ อ๋อ
ที่มีสิ่งเคารพกราบไหว้ก่อนที่จะทำการแสดงหรือก่อนที่จะทำมาหากินก็ยกมือใส่หัวแล้วก็มีน้ำแดงมีเครื่องกราบไหว้นั่นคือที่เรียกว่า
อ่า อ่าพ่อค่ะ
คายอ้อ นะครับแล้วก็ถ้า
อ๋อคายอ้อ แล้วนักแสดงแกมมี่โก
ได้มองเห็นว่า ศิลปิน
หมอ
หรือวงการหมอลำ
แชมป์หมอลำไอดอล
ยังมีความเชื่อยังมีการปฏิบัติ
อุ๋งอิ๋ง ดาราดาวรุ่ง และนางเอก
ขนบธรรมเนียม ของการนับถือคายอ้อ
ดาวรุ่งเบอร์หนึ่งออมแอม
ในตอนนี้อยู่ครับ
ออบวกออบวกแกมมี่โกบวก
นานครับ ครับโอ้โหแบบ
นิวเจเนเทนเมนต์บวก
ทางผู้จัดและผู้กำกับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บวกสารพัดสารพัด
นานครับในการหาข้อมูล
ทั้งวงการหมอลำแล้วค่ะตอนนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะคะ
ลงพื้นที่ ทั้งเฟ้นหานักแสดง
ขนลุกแล้วนะอยากดูแล้วนะ
คุยกับพี่เน็กเลยนะฮะ
ฉันเห็นนะอุ๋งอิงอะอุ๋งอิงอะภูมิใจในตัวพ่อในการตอบ อุ๋งอิงจะหลุดตลอดเลยนะคือแบบภูมิใจในตัวพ่อในการตอบนักข่าวมากพ่อตอบนักข่าวเก่ง
ขออนุญาตนะครับ
เขาน่ารักเนาะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
คือเขามีความเป็นธรรมชาติมากเลยเนาะแน็กนวพลอะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับผมรวมถึงพี่โจด้วยนะครับ
เออ ดูดิว่ายท่วมหัวเลยอะ
ก็ ก่อนหน้านี้แม่บอกว่าแบบอยากจะได้ที่ผืนใหม่นะครับก็ยัง
อยากได้ที่
เงินเก็บมามีครับผมแต่ว่า ผมก็อยากหาเงินที่มันไม่ใช่เงินเก็บก็ขอบคุณบอสโจมากที่ทำให้ผมมีรายได้ได้ซื้อที่แปลงใหม่ใหู้แม่ได้
ถ กขอบคุณ
อีกแปลงหนึง
ว่า
โอ้ดีใจขนลุกเลย
จ้างอะว่าจ้างกลางนะนักข่าวไปเลย
ครับผมก็ผมได้รับบทเป็นเคนนะครับผมก็
เคน
เรื่องราวจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนไปดูในโรงภาพยนตร์กันเลย
เธอ เรื่องการแสดงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนี่คือ
ครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นความฝันของผม
ระดับพระเอก 600 ล้านสัปเหร่อ
พอผมเห็น
สู่พระเอกคายอ้อ
พี่โจลงว่าแบบ เราจะได้ไปขึ้นเวทีหมอลำแล้วเป็นความฝันของผมมากๆนะครับอยากใส่ชุดเพชร
ถูก
จะให้ผมเล่นเป็นตัวโกงหรืออะไรก็ได้นะครับแต่อยากลองขึ้นเวทีบางจากเทือผมก็คิดว่าการที่ได้ร่วมงานกับพี่โจผมน่าจะได้ใส่ชุดเพชรสักวันหนึ่งครับผม
อืม เขาหล่อเนาะ พระเอกสัปเหร่อสู่พระเอกคายอ้อค่ะ แล้วแป๊บนึงนะออฟสุรพลจะเล่นเป็นพระเอกด้วยปะเนี่ย
จัดไปเลยครับครับขอบคุณครับครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะเรื่องนี้มีพระเอกได้3-4 คนได้เลย
ครับ เชิญพี่เบลนิภาดาครับ
เบลนิพาดาค่ะ
สวัสดีค่ะเบลนิภาดานะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะในชีวิตเลยในการที่ได้รับบทเล่นภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกด้วยนะคะ
อ่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็ขอขอบพระคุณบอสโจด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ
อืม ค่ะอุ้ยขอบคุณครับ
ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การ
เบลนิพาดา
support เป็นผู้อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดนะคะ
เบลนิพาดาก็ดังมากนะคะ
ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะตั้งใจทำการบ้านให้เต็มที่ที่สุดกับบทที่ได้รับมาค่ะ บอกเลยว่า
เออ
บทของคำแพงน่าติดตามแล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ
คำแพง
ว้าว
เฮ้ยเธอหน้าหนังเลิศมากเลยเนาะ
ผมไม่เปลี่ยนใจเลยนะครับ บอกเลยว่า คนนี้ผมไม่เปลี่ยนใจเลยว่ามันตรงกับ character ที่ผมคิดไว้ตั้งแต่
ตั้งแต่แรก
ตอนแรกเลยตั้งแต่คิดว่าจะสร้างหนังภาพยนตร์คือโทรหาผู้จัดการน้องเบลว่า ผมอยากได้น้องเบลล่ะถึงรอบแรกผ่านไปอุบัติเหตุแต่ไม่เป็นไรก็ยังเจาะจงว่าคนนี้
อืม ก็ยังเป็นน้องเบลเหมือนเดิม
นะครับส่วนพี่เน็กก็ตรง character มาก ชอบมาก
ถูก
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมา
พ่อเขาดูตั้งใจกับสิ่งนี้จริงๆอ่ะ
เนาะกับอดีตเมื่อกี้ก็
ฉันขนลุกเวลาฉันนั่งฟังเขาสัมภาษณ์มากเลยตอนเนี้ย
เป็นตลาดหลักของ ภาพยนตร์ที่หลายร้อยล้านวิวเนาะ
เออ
มาวันนี้มาเรื่องนี้ก็ขอให้หลายร้อยล้านนะพี่เล็กนะ
หลายพันล้านค่ะหลายพันล้านเลยค่ะเรื่องนี้
ลูกสาวแห่งชาติลูกสาวแห่งชาติ นี่ขาดไม่ได้ครับคนนี้ครับ
คนนี้
หนูก็เพิ่งเป็นน้องใหม่ในวงการจ้ะก็อาจสิแบบบ่ทันรู้อิหยังแหน่แต่ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆในทีมงานในวงการนี้ก็แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้าแล้วก็ฝากพ่อๆแม่
เมื่อกี้เขาเดินเมื่อกี้เขาหันไปถามพ่อเขาว่าจะพูดว่าอะไรดี ค่ะ เฮ้ย เอ็นดู
FC เด้อค่ะเด้ออย่าลืมดันเด้อค่ะดันให้500ล้านวิวนะคะฝาก
500 ล้าน
ให้100 ล้านบาทพ่อ
500 ล้านหยัง100 ล้านบาทหรือ100 ล้านวิว
100 ล้านบาท
500 ล้านบาท
ฮะ500 ล้านหยัง
500 ล้านบาท
นี
500 ล้านบาท
่
ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวองค์หญิงจะรับบทอะไรนะครับฝากแฟนๆพ่อๆแม่ๆ
ขอบคุณค่ะ ยังบอกไม่ได้ค่ะ ยังบอกไม่ได้
นะครับซอยเป็นกำลังใจอีหลาลูกสาวแห่งชาติเฮานะครับสนับสนุนกันแล้วก็
คนนี้ต้องเป็น secret คนนี้เป็นความลับต้องมีบางอย่างต้องมีความลับไว้
พี่ออมแอมเพชรบ้านแพงครับ
มาในลุคใหม่เลย
นี่ค่ะ
ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะ
โธ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะคะพ่อโจนะคะแล้วก็ทางคณะผู้บริหารทุกท่านค่ะ
เหมือนแม่พึ่งมาก
ที่ถือว่าให้โอกาสออมแอมนะคะได้มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ
เหมือนแม่พึ่งมาก เหมือนพี่ปาวลีอ่ะ
ก็ ดีใจค่ะที่ผ่านมาออมแอมก็ เคยแต่เล่น MV เป็นซีรีส์เป็นหนังสั้นแต่ว่าภาพยนตร์ก็คือเป็นเรื่องแรกในชีวิตนะคะ
ดีใจด้วยพี่แอม
แล้วก็ คาแรกเตอร์ที่ได้รับก็ครั้งแรกค่ะกับการ ได้รับคาแรกเตอร์แบบนี้นะคะฝากทุกท่านติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอ๋อมแอ๋มแล้วก็ทีมงาน
เฮ้ย เธอนี่คือนางเอกหมอลำเบอร์ต้นๆของประเทศนะนางเอกหมอลำนะใน
ภาพยนตร์คายอ้อของเรานะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น
สวัสดีครับออฟสุรพลหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยครับ
อุ้ย
นามสกุลก็ยังยาวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับก็ขอบพระคุณบอสโจ
เขิน
นะครับเช่นเคยครับเพราะว่าพ่อเป็นคนที่คอยให้โอกาสออฟเสมอมาไม่ว่าตั้
ไม่เปลี่ยนแปลงครับคนนี้
งแต่ตอนประกวดจนมาถึงตอนนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับสำหรับออฟก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็บทที่ได้รับก็เป็นบทชัยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผมเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม อืม ใช่ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ทรงคุณค่ากับของคนภาคอีสานมากๆแล้วก็
เออ
คนพวกเราศิลปินมากๆนะครับพ่อที่มีใจรักในเรื่องของกับคำว่าหมอลำแล้วก็กับคำว่าคายอ้อครับฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ หล่อมาก ขออนุญาตเขินได้ไหมคะ
ฝากแฟนๆ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะที่มา
หนังเรื่องนี้คนอีสานเป็นคนเฮ็ด นะครับเป็นวาระใหญ่ของคนอีสานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง
support อื ม
แล้วก็เหล่าบรรดายูทูบเบอร์แล้วก็ตัวท็อปๆของวงการหมอลำ
อืม
ศิลปะ นะครับหนังเรื่องนี้ นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นะครับเผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮา
ค่ะ
นะครับฉะนั้นคือฝาก พี่น้องคนอีสานบ้านเฮาครับซอยเมืองแย่งในเด้อครับเด้อ
อืม
ซอยสนับสนุนนะครับแล้วก็จะเปิดกองวันที่ 11-12 ธันวาคมนี้ศิลปินคับข้างบนเวทีนะครับท้ายบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง 2มือครับ
วัด บาง วัดอะไรนะ
อยู่ที่วัดบางปิ้งสมุทรสาครครับชมฟรี
วังเป้ง ชมฟรี
นะครับมือนั่นก็จะมีหลวงปู่เสือหลวงพ่อเสือนะครับมามอบ
ไปดูได้ หลวงปู่เสือหลวงพ่อเสือ
วัตถุมงคล
วัตถุมงคล
นะครับแล้วก็มีห่อ นะครับ
ดูฟรี
จากท่านสทจันทร์นะครับมามอบ
สทจันทร์
วัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจากหลวงปู่เสือครับนำฮอมานะครับมามอบวัตถุมงคลให้ด้วยเจอกันนะครับ 11-12 ธันวาคมนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้
อ่า เฮลิคอปเตอร์ แจก มีแจกเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะวันนั้น
ปีหน้านะครับ ปีหน้า
อืม
จะได้ฉายทั่วประเทศ
ปีหน้า
นะครับเดี๋ยวจะช่วงประมาณเดือนไหนเดี๋ยวพี่น้องโปรดติดตาม
เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
นะครับน่าจะ หลังมิถุนา
ใครอยากไปดู11 12นี้
นะครับหลังมิถุนาฝากแฟนๆซอยเป็นกำลังใจกับ
นะคะ 11 12 นี้เปิดกล้อง
ภาพยนตร์เรื่องแรก โดยการสร้างของวงการหมอลำ แล้วก็ฝากพี่น้องอีสานบ้านเฮา
ใครอยากไปดู
ขอบคุณ ศิลปินดาราทุกๆคนครับ
มีแจกเฮลิคอปเตอร์ด้วย